สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีตุลจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีตุลกันเลยดีกว่า เป็นไพ่ของ Ten of Wands เข้ามานะครับ หรือว่าไพ่ของพลังงาน 10 ไม้เท้านั่นเองเจนภาพของคนคนหนึ่งที่เขากำลังแบกไม้เท้าเนี่ยเต็มไปหมดเลยเพื่อที่จะ เป็นมาบ้านกลับมาบ้านหรือว่าเดินทางมาหาคุณ ฉะนั้นใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับ หรือชาวราศีตุลในช่วงของเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงธันวาคมปีนี้ ปัญหาต่างๆเรื่องของความรัก คนรักของคุณที่สร้างปัญหาไว้มากมายเนี่ยเขาเริ่มแบกเอาปัญหาที่มีดอกไม้ ดอกไม้หมายความว่าความรักเนี่ยติดไม้ติดมือมาหาคุณ กลับมาด้วยปัญหาความรัก กลับมาเพราะเหน็ดเหนื่อยมา กลับมาเพราะเหมือนกับพยายามกลับมาหาคุณ ฉะนั้นช่วงนี้คนรักของชาวราศีตุลหลายท่านที่สร้างปัญหาเป็นปัญหากันไปเนี่ย เหมือนเขาก็ยังมองถึงการเป็นครอบครัว มองถึงความรักที่แบกกันมา ความรักที่สร้างกันมาครับ และเหมือนกับการหลายๆคนเนี่ยมีการถึงมองการเป็นสร้างเป็นครอบครัวมาก่อน เช่น แต่งงานแล้วอยู่บ้านเดียวกันแล้ว มีลูกแล้ว สร้างครอบครัวแล้ว เป็นปึกเป็นแผ่นแล้ว หรือว่าวางแผนครอบครัวกันนั่นเอง ก็ทำให้คนรักที่เลิกรากับชาวราศีตุลไปช่วงเนี้ย มีการที่พยายามจะกลับมาครับ กลับมาด้วยการที่กลับมาสร้างปัญหา กลับมาเพราะไปไม่รอด กลับมาเพราะความรักและการเป็นครอบครัวของคุณนั่นเองครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมามีไพ่ของเดอะมูน ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่ชาวราศีตุลที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับคุณทนเจ็บมาตลอด เหมือนคุณจุดคบเพลิงแล้วเหมือนกับอยู่ในความมืด อยู่ในความรักที่ทำให้ตาบอด ความรักที่ทำให้เจ็บ ความรักที่ทำให้เหมือนกับหาทางออกไม่เจออะ หลายคนคงรู้สึกเหมือนกับความเจ็บความทุกข์ความเสียใจที่พยายามรอพยายามทนพยายามอยู่กับสิ่งเหล่านี้มาตลอดครับ ทำให้เดอะมูนหมายไปเนี้ยนะครับบอกชาวราศีตุลท่านว่าเหมือนคนรักอะนะครับเขาพอเขาจะสูญเสียคนรักของคุณ พอเขาจะสูญเสียคุณไป พอเขาเริ่มรู้ว่าคุณเริ่มออกมาจากความมืดบอดความเสียใจความเจ็บเขาเรียกว่าเดทอะเดอะมูนอะการถูกคนรักโกหก การถูกคนรักทิ้ง การถูกคนรักปล่อยให้หลงทางปล่อยไว้กลางทางทิ้งไว้กลางทางเนี่ยทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับจุดคบเพลิงแล้วเหมือนกับหาทางออกเองได้แล้วอะ ผมเลยนะว่าคนรักของชาวราศีตุลหลายท่านนะครับมีการที่ไพ่ในวันที่1ถึง15 ธันวาคมเนี่ยมีการพยายามกลับมาหาคุณ มีใครสักคนหนึ่งพยายามกลับมาแก้ไข กลับมาเพราะมีปัญหากลับมาเพราะไปไม่รอด กลับมาเพราะการเป็นครอบครัวกลับมารู้สึกแล้วว่าเดอะมูนตอนที่คุณเริ่มรู้สึกตัวตอนที่คุณจะสูญเสีย ตอนที่คุณเดินออกมา ตอนที่เขาจะสูญเสียคุณไปนั่นแหละ ฉะนั้นไพ่เดอะมูนหมายความว่าการอยู่ในความเจ็บความเสียใจเหมือนเขารู้ตัวว่าพอคุณหายไปอ่ะเขารู้เลยว่าสิ่งที่คอยช่วยเหลือเขาคอยเป็นแสงสว่างกับเขาอ่ะคือชาวราศีตุลมาตลอด ก็เลยตอบว่าปัญหาช่วงนี้ชาวราศีตุลท่านเริ่มเจอหนทางเริ่มเจอแสงสว่าง เริ่มเจอการออกมาจากความมืด สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่ทุกข์มันเหมือนกับเราออกมาเพราะความรู้สึกความเจ็บความทนความเสียใจอย่างยาวนานนั่นเองครับ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้ในเดือนธันวาคมวันที่1ถึง15ธันวาคมเนี่ยชาวราศีตุลมีเกณฑ์ออกมาจากความมืดความสิ่งไม่ดีจะผ่านพ้นไปหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีหลุดพ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายหลุดพ้นจากการทรยศหักหลังการถูกทิ้งการเสียใจการนอกใจนั่นเองและกลับมาไพ่ The Strength ใบที่3กลับมาเข้มแข็งกลับมาเยียวยาตัวเองครับฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำร้ายคุณไม่ได้อะไรที่มันฆ่าคุณไปแล้วคุณไม่ตายเนี่ยมันจะทำให้คุณไพ่ The Strength หมายความว่ากลับมาเยียวยากลับมาเข้มแข็งกลับมารู้สึกเหมือนกับตัวเองเนี่ยได้รับการปกป้องดูแลห่วงใยมากขึ้น ฉะนั้น The Strength หมายความว่าชาวราศีตุลในวันที่1ถึงวัน15ธันวาคมเริ่มมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มีความมั่นคงมีความแข็งแกร่งโดยเฉพาะเรื่องของชะตาชีวิตที่ตอนนี้ ใครก็ตามที่อยู่ในสิ่งที่มันเจ็บสิ่งที่มันเสียใจเนี่ยธันวาคมนี้นะครับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตุลาคมที่ผ่านมาด้วย คุณเริ่มจะเข้มแข็งคุณเริ่มจะเห็นหนทางแล้วว่าเราไปโฟกัสการดูแลตัวเองให้แข็งแรงขึ้นดูแลตัวเองให้ดูดีขึ้นดูแลตัวเองเรื่องของการงานดูแลตัวเองเรื่องของความรักเปิดรับสิ่งนี้เปิดรับความรักที่ดีเข้าใจกันเข้ามานั่นเองครับซึ่ง The Strength หมายความว่าความรักของชาวราศีตุลและชะตาชีวิตของคุณวันที่1ถึงวัน15ธันวาคมเนี่ย คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการคุณจะได้รับพลังงานที่คุณเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งที่เหมือนกับอดทนเจ็บปวดเหนื่อยมานาน จะได้รับสิ่งเหล่านั้นจะได้รับความฟื้นฟูจะได้รับความรักความเข้าใจที่กลับมาหาตัวคุณเองมันเหมือนกับการสมหวังสมใจปองสมหวังดังที่เราต้องการดังที่เราผ่านพ้นอุปสรรคฉะนั้น The Strength หมายความว่าการเหน็ดเหนื่อยจนผ่านพ้นการทุกข์ทรมานจนผ่านออกมาการทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับตัวเองผ่านพ้นความเจ็บความเสียใจและดีกว่าเดิมนั่นเองครับ ฉะนั้นหมดทั้งหมดไพ่3ใบนี้ก็เลยทำนายว่าความรักของชาวราศีตุลเนี่ยคนที่เลิกราหรือจากคุณไปก็จะกลับมาเพราะเวลาคุณอยู่ได้แล้วเวลาคุณเข้มแข็งแล้วเนี่ยเขาก็เลยมีการที่เป็น The Strength หมายความว่าสิงโตตัวเนี้ยกลับมาซื่อสัตย์อะกลับมาเข้าใจกลับมารู้แล้วว่านี่มันคือความหมายของคนที่ห่วงใยทนเจ็บทนเสียใจกับเขามากที่สุดรักเขามากที่สุดทนมาอย่างยาวนานนั่นเอง ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยมีการพยายามกลับมาที่ผมพูดไปครับมีการกลับมาขอความรักความเข้าใจขอความช่วยเหลือกลับมาทนไม่ได้เรียกร้องความสนใจจากคุณ แต่ชาวราศีตุลช่วงนี้ไพ่ของ The Strength หมายความว่าชีวิตคุณเริ่มเข้มแข็งเริ่มดีขึ้น ก็เลยมีพลังงานของไพ่ใบที่4คือไพ่ของ Eight of Pentacles นะครับหรือว่าไพ่ของ1เหรียญทำนายช่วงนี้ว่ามีโอกาสถึงขั้นแบบได้รับโชคลาภได้รับเงินทองได้รับโบนัสได้รับผลของการเหน็ดเหนื่อยมาตลอดทั้งปี ฉะนั้นในช่วงเดือนธันวาคมชาวราศีตุลเนี่ยท่านมีโอกาสพักผ่อนมีโอกาสได้เดินทางหรือเรื่องชะตาชีวิตของคุณที่มีโอกาสถึงขั้นแบบอยู่ที่ของเราแล้วมีการร่ำรวยมีเงินทองไหลมามีผลกำไรมีโบนัสและ1เหรียญ Eight of Pentacles หมายความว่าการกลับมาช่วยเหลือดูแลกันและกัน ก็เลยตอบว่าคนรักที่เลิกลาไปจากคุณเนี่ย หนึ่งเหรียญหมายความว่าเขากลับมาเพราะขอความช่วยเหลือกลับมาขอยืมเงิน กลับมาเห็นคุณค่ากลับมาเสียดายคุณเพราะตอนนี้ชาวราศีตุลไพ่ของหนึ่งเหรียญคือมีการมีชื่อเสียงด้วยนะ มีชื่อเสียงมีเงินทองไหลมาเทมาเฮงๆรวยๆและการมีบุตร การเจอความรักที่มีความสุขสมบูรณ์แบบ มีคู่แท้รักแท้สิ่งดีที่เกิดขึ้นกับชาวราศีตุลมากกว่าการที่เราจะกลับไป เจ็บจมทุกข์อยู่ในความมืดบอดอยู่ในความทรมานอยู่ในความรักที่ทนมานานนั่นเองครับฉะนั้นหลายๆคนถามว่ารักไหมดีใจไหมที่เขากลับมาหาที่เขากลับมาแอบมองแอบส่งที่เขาพยายามกลับมาคุณก็เหมือนกับขอบคุณนะที่เธอกลับมาดีใจนะแต่มันผ่านจุดที่เราจะกลับไปจมทุกข์นะครับมันผ่านจุดที่เราจะกลับไปเสียใจเพราะหมดน้ำตาเพราะหมดความเสียใจเพราะหมดความเจ็บจนเข้มแข็งแล้วมันหมดแล้วนั่นเองครับที่รักเธอ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าใครก็ตามที่ยังรักษากันได้อยู่ครับหนึ่งเหรียญ ยังเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปไม่เกินยังมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอยู่ หนึ่งเหรียญคือการพยายามทำสิ่งดีๆกันเอาไว้พยายามรักษาสิ่งดีๆกันเอาไว้พยายามเห็นคุณค่าของกันและกันเอาไว้ก่อนที่มันจะเหมือนกับสูญเสียชาวราศีตุลไปนั่นเองครับ ฉะนั้นพลังงานของชาวราศีตุลช่วงนี้คือมีไพ่ของหนึ่งเหรียญคือการมีความสุขการได้รับโบนัสการมีบุตรการมีงานมงคลงานมั่นหมายและหนึ่งเหรียญหมายความพลังงานค่อนข้างจะเรื่องของผลของเรื่องโชคลาภกำไรเงินทอง นะครับอย่างที่บอกไปรางวัลของขวัญชื่อเสียงอะไรเงี้ยไหลมาเทมาเลย ฉะนั้นเรื่องชะตาของชาวราศีตุลท่านเนี่ย ไพ่ Two of Wands ครับอาจจะเป็นการโดดเด่นเรื่องความรักที่มีการพบเจอความรักที่มีอนาคตมากกว่าดีกว่า Two of Wands หรือไพ่สองไม้เท้าไปนี้ก็ได้ทำนายชาวราศีตุลท่านว่าเหมือนคุณมองเห็นหนทางของคุณที่มีคนรักเนี่ยรอคอยคุณอยู่บนโลกใบนี้ ก็ได้ตอบมีโอกาสพบเจอความรักจากการงานการเดินทางทางไกลทางโซเชียลซึ่งเป็นไพ่ Two of Wands หมายความว่าพบเจอพรหมลิขิตพบเจอความรักที่มีอนาคตพบเจอความรักที่เห็นว่าโลกใบเดียวกันน่ะการสร้างครอบครัวการสร้างอนาคตไปกับคนที่คุณรัก ก็เลยนะว่าทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าชาวราศีตุลเนี่ยมีไพ่2ไม้เท้าแล้วก็1เหรียญหมายความว่ามีโอกาสโดดเด่นเรื่องของการที่ชะตาชีวิตนำพาสิ่งดีนำพาคนรักดีๆนำพาคู่แท้รักแท้พรหมลิขิตบุพเพสันนิวาสมาให้กับคุณ นะครับแต่ใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปเนี่ย ไพ่2ไม้เท้าใบนี้ค่อนข้างจะบ่งบอกแล้วนะถ้าเกิดเลิกลาไปไม่เกิน2เดือนถึง5เดือนเนี่ยเป็นการกลับมาคิดถึงกลับมาแอบมองแอบส่งกลับมาเรียกร้องความสนใจพยายามกลับมาหาคุณแต่ใครเลิกลาคนรักไปนานกว่านั้นก็จะมีการกลับมาแอบมองแอบส่งเสียดายและพยายามกลับมาแต่กลับมาไม่ได้เพราะ เห็นไหมสองไม้เท้ามันห่างไกลมันสูญเสียกันไปไกลเกินมันเลิกลากันไปนานเกิน มันจากกันไปนานเกินกว่าที่จะกลับมาบรรจบกันหรือกลับมาเป็นโลกใบเดียวเป็นครอบครัวกลับมารักษากันได้อีกนะครับแต่สิ่งนี้สำคัญคือช่วงนี้คนรักของชาวราศีตุลในท่านอย่างน้อยก็เห็นพลังงานของคุณว่าคุณดีขึ้นคุณมีพลังงานที่หน้าตามีชื่อเสียงหน้าตาดีขึ้นดูดีขึ้น นะครับมีเสน่ห์มีความรักความเมตตา นะครับเข้าใจหลายๆอย่างของคุณมากขึ้นด้วยนะไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของ Five of Cups นะครับเป็นพลังงานของ5ถ้วย เห็นภาพของความรักแท้ที่สูญเสียไปหรือความเจ็บปวดที่ชาวราศีตุลย์ท่านเนี่ยเจ็บอยู่หรือยังไปไหนไม่ได้หรือยังไม่เจอครับฉันใครก็ตามที่ยังอยู่ในความเหตุการณ์แบบนี้หรือผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วเนี่ยและยังไม่เจอเนี่ยไพ่ Five of Cups หมายความว่าจากนี้ไปมันผ่านช่วงวันเวลามันผ่านความทุกข์มันเพิ่งผ่านพ้นพลังงานลบๆมาหรือพลังงานที่ไม่ดีมาแต่5ถ้วยบอกชาวราศีตุลว่าหลายๆคนถ้าเกิดยังอยู่ในแบบนี้หรือว่ายังไม่เจอเนี่ยอยากให้คุณลืมความรักที่มันเสียใจอยากลืมความผิดพลาดที่มันเสียไปอย่าโทษตัวเองฉัน Five of Cups การบอกตัวเองเลยครับว่าชาวราศีตุลอย่าโทษตัวเองอย่ามองว่าตัวเองไม่ดีอย่ามองว่าตัวเองไม่มีคุณค่าไม่มีดวงชะตาไม่มีอนาคตไม่มีสิ่งดีรอคุณอยู่เพราะถ้าเกิดคุณอยู่ในความรักที่มันจมปักอยู่กับความโง่งมงายอยู่กับความรักที่มันไม่ดีอยู่กับความผิดหวังเสียใจที่เราไม่ลืมมันไม่ได้เนี่ย นะครับ แต่ต้องผ่านมันไปให้ได้นะแล้วมันจะกลายเป็นเหมือนกับเจอสิ่งดีที่รอคุณอยู่ครับฉัน Five of Cups ก็อยากให้ชาวราศีตุลท่านเนี่ยจงผ่านมันไปผ่านสิ่งเหล่านี้ไป นะครับเข้มแข็งนะครับสิ่งต่างๆนานาเก็บความทุกข์ความเสียใจความผิดหวัง5ถ้วย ไปเป็นพลังงานให้เราเริ่มเข้มแข็งโฟกัสเรื่องการงานการเงินชีวิตเรื่องความรักที่จะเข้ามาตามดวงชะตาที่มันดีๆดีกว่าเพราะถ้าเกิดเป็นคู่ชีวิตของคุณจริงๆเนี่ย มันจะไม่จากนานมันจะไม่จากลามันจะไม่ทนทุกข์เจ็บปวดเสียใจขนาดนี้นะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าชาวราศีตุลควรอยู่กับความรักที่มีอนาคตความรักที่กลับมาคู่กันกลับมาเข้าใจกันกลับมารักษากันทันเวลาไม่ใช่อยู่กับความรักที่สูญเสียกันไปแล้วกลับมารักษากันในวันที่คุณเข้มแข็งอยู่ได้แล้วมีความรักดีๆแล้วมีเงินทองมีโชคลาภแล้วนั่นเอง ฉะนั้นชาวราศีตุลคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วหรือคนที่กำลังเจอความรักใหม่ๆเนี่ย ดวงชะตาของคุณช่วงนี้สำหรับคนโสดด้วยนะ The Strength คนรักช่วงนี้คุณจะพบเจอความรักที่เป็นคู่ชีวิตอบอุ่นผมลิขิตผมพูดไปแล้วมันหมายถึงการสร้างอนาคตมีบุตรมีการช่วยเหลือดูแลร่วมทุกข์ร่วมสุขกันหนึ่งเหรียญก็เลยตอบว่ามีดวงชะตาของการที่มีเงินมีทองนะครับโชคลาภตำแหน่งหน้าที่โบนัสช่วงนี้ชาวราศีตุลค่อนข้างจะโดดเด่นและมีชะตาชีวิตที่มีโอกาสสร้างบ้านสร้างเรือน อย่างที่บอกรวยๆเฮงๆโชคลาภอะไรอย่างนี้เลยนะจากคนรักคนเมตตาจากการงานการพูดคุยการติดต่อมันดีกว่าอยู่แล้วชีวิตคุณดีขึ้นชีวิตคุณเข้มแข็งมันผ่านจุดเหล่านั้นมาแล้วนั่นเองครับใครก็ตามครับไพ่3ใบนี้ครับ เป็นไพ่ของการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนธันวาคมวันที่1 ถึง 15แล้วก็การแนะนำนะครับ ทำนายในส่วนของคนที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปก่อนเลยหรือเพิ่งมีปัญหาเรื่องความรักมานะครับหรือผ่านพ้นปัญหามาแล้วเนี่ย Four of Swords หรือไพ่สี่ดาบใบนี้บอกชาวราศีตุลท่านว่าอยากให้คุณลองเปิดใจลองทบทวนกันดีๆลองค้นหาปัญหาดูลองแก้ปัญหาดูแต่ถ้าเกิดคุณลองแก้ปัญหาแล้วนะครับลองพยายามแก้ปัญหาเจ็บปวดทนมานานแล้วเนี่ยทนทุกข์มานานแล้วเนี่ย ไพ่สี่ดาบครับเหนื่อย เหนื่อยก็พักไม่รักก็พอครับชั้น Four of Swords หมายความว่าคนรักที่เลิกลากับชาวราศีตุลไปเนี่ย วันนี้เขาอาจจะมองเห็นคุณค่าหรือมองเห็นปัญหานิ่งเฉยเย็นชาหรือทิ้งคุณไว้ แต่นี่คือการหยุดพักถ้าเลิกลากันไปไม่เกิน2เดือน5เดือน4เดือนจะมีการกลับมาแก้ไขจะมีการกลับมาถ้ามันคือรักแท้ นะครับสุดท้ายจะกลับมานะกันแต่ใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปนานแล้วเนี่ยเป็นไพ่เดทครับกลับมามอบความรักกลับมาเป็นครอบครัวกลับมาพยายามแต่เดทหมายความบ้านหลังนี้มันตายหัวใจเรามันตายไปแล้วความรักมันเรามันจบไปแล้วมันเหมือนกับคนรักที่ตายทั้งเป็นมาแล้วผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจเหมือนตายทั้งเป็นไปแล้วนั่นเอง ฉันไพ่เดทหมายความว่าความรักที่เกิดขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายคนที่จากลาหรือเลิกลาหรือปัญหาเรื่องความรักปัญหาชีวิตชาวราศีตุลในวันที่1ถึงวัน15ธันวาคมคือการเปลี่ยนจากโชคชะตาที่เหน็ดเหนื่อยจมทุกข์ พักผ่อนครับการหยุดพักการดูแลตัวเองการเหนื่อยก็พักไม่รักก็พอและไพ่เด็กคือการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ดีเข้ามาเป็นสิ่งที่ความรักของคุณที่คุณเสียไปเนี่ย จะได้รับมันกลับคืนแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยยังต้องการมันอยู่ไหมยังจะรักและรอมันอยู่หรือเปล่าไพ่2ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลทำนายให้แบบนั้นครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาชาวราศีตุลท่านมีไพ่ของ10เหรียญเข้ามาด้วย Ten of Pentacles อย่างที่ทำนายครับในช่วงของเดือนธันวาคมชาวราศีตุลมีโอกาสสร้างครอบครัว คนรักอบอุ่นมีโอกาสซื้อบ้านขึ้นบ้านใหม่มีบุตรนะเห็นไหมมีเด็กมีการทำกิจกรรมร่วมกันดีๆและ10เหรียญคือพลังงานของการรักที่มันมีความเป็นคู่แท้รักแท้ความเข้าใจกัน ผมเลยทำนายแบบนี้ว่าคุณที่เกิดปัญหาเรื่องความรักที่เลิกลากันไปเนี่ยสุดท้ายเขารู้ว่าคุณทำสิ่งดีๆมาตลอดการช่วยเหลือการอดทนกับเขาสิ่งเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหนครับพอจากกันไปแล้วพอเสียกันไปแล้วพอเลิกลากันไปแล้วจริงๆเขาจะพยายามกลับมาเพราะ10เหรียญมันคือคุณค่ามันคือความมั่นคงมันคือสิ่งดีๆที่มันหาจากไหนไม่ได้มันคือความรักที่มันเข้าใจกันยิ่งใหญ่ มันคือความรักที่มีคุณค่าที่เขาต้องรักษามันไว้แหละ นะครับความรักในนี้ผมก็ได้ทำนายว่าเขาไม่มีใครรักหรือดีกับเขาเท่ากับที่คุณสองคนรักกันดีกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเป็นคู่ชีวิตกันมาถ้ามันใช่อ่ะมันจะเป็นอย่าง10เหรียญมันจะกลับมารักกันมากกว่าเดิมเป็นความมั่นคงมากกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ชาวราศีตุลช่วงนี้ไพ่10เหรียญหมายความว่าตั้งแต่ตุลาคมจนถึงปีนี้ เรื่อง10เหรียญหมายความว่าการเงินการงานชื่อเสียงเกียรติยศค่อนข้างจะเป็นลาภเป็นปึกเป็นแผ่น ก็ได้ตอบว่าคนรักก็มีค่อนข้างจะเข้ามาปกป้องดูแลคุณช่วงนี้ด้วยใครที่มีปัญหาการเลิกราไปเล็กๆน้อยๆหรือเพิ่งเลิกเพิ่งราไปก็จะมีการกลับมาเข้าใจกลับมาคืนดีกลับมารักษาความสัมพันธ์กันและดีกว่าเดิมครับมันเหมือนกับคนที่ค่อยๆพูดค่อยๆเข้าใจค่อยๆปรับค่อยๆแก้กันครับ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาว่า Six of Pentacles ครับ6เหรียญ บทสรุปความรักของชาวราศีตุลหมายความว่าในเดือนธันวาคมอะ รักษาสิ่งดีเอาไว้ที่ตอนรักษาได้ พยายามทำสิ่งดีให้กับคนที่คุณรัก นะครับก่อนที่จะเสียกันไปนี่คือบทสรุปความรักของชาวราศีตุลแต่ถ้าเกิดมันสูญเสียกันไปนานแล้วมันหมดคุณค่ากันไปแล้ว คนรักของคุณเขาไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นคุณค่าคุณตอนที่สายเกินไป คุณก็เลือกที่จะได้นะว่าจะไปเริ่มต้นความรักไปอยู่สิ่งที่มีคุณค่า เห็นคุณค่าตัวเองอยู่ความรักที่เปิดรับสิ่งดีที่ต้องการเข้ามาหาคุณดีกว่า ดีกว่ากลับไปจมทุกข์และไร้ค่านั่นเองครับ ฉะนั้นมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีตุลกันดีกว่าเป็นไงกันบ้าง ไพ่6เหรียญขึ้นมา2ชุดเลย ก็เลยตอบว่าคนรักของคุณอาจจะเข้าใจคุณผิดมองที่ผลประโยชน์ นะครับมีการกลับมาขอความช่วยเหลือขอยืมเงินท้ายที่สุดแล้วจะมีการกลับมาเสียดายด้วยเพราะนี่คือไพ่6เหรียญหมายความว่าตอนอยู่ไม่เห็นคุณค่า ตอนอยู่อาจจะมองผิดไปเข้าใจผิดไป นะครับไปเลือกสิ่งอื่นไปรักคนอื่นนอกใจนะครับหรือทิ้งคุณไว้กลางทางนะครับ เพราะ King of Wands ครับการไม่ได้คิดดีๆการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจการเห็นแก่ตัวหรือการทำอะไรตามอารมณ์ตัวเองครับ ฉันพระราชาถือไม้เท้าหรือ King of Wands ใบนี้หมายความว่าโลกใบนี้ก็ยังเป็นของคุณ2คนอยู่ ก็เลยตอบว่าลึกในใจแล้วเนี่ยคนรักที่ทำร้ายคุณไปหรือเลิกลาคุณไปเนี่ย ยังมีการคิดถึงและคิดที่จะกลับมาแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะใช้อารมณ์นะครับหรือเจอสิ่งที่เขาต้องการอยู่เช่นการนอกใจเจอคนอื่นหลงผิดโดนของอยู่แต่ไพ่ใบนี้คือไพ่ของควีนถือเหรียญ สุดท้ายจะกลับมาตามวันเวลาสุดท้ายจะกลับมาตามวันเดือนปีเกิดตามกำหนดตามการดวงชะตาตามคำทำนายที่ผมทำนายให้ครับ ซึ่งพระราชาถือเหรียญหมายความว่าคนรักของคุณจะกลับมาดีดังเดิมกลับมารักคุณกลับมาเลือกคุณ กลับมาแต่ไม่รู้ว่า King of Pentacles จะกลับมาฉลาดทันไหมจะกลับมาคิดทันไหมเห็นไหมครับ มีวัวมีควายอยู่ข้างไม่รู้จะฉลาดเมื่อไหร่ตื่นรู้เมื่อไหร่คิดได้เมื่อไหร่นั่นเองครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือไพ่ของ Seven of Cups หรือไพ่7ถ้วย ไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณ2คนเป็นทุกอย่างของกันและกันแล้วครับแม้ว่าเขาจะไม่เป็นอะไรกับเราเลยแม้ว่าเขาจะทิ้งคุณไปแม้วันนี้เขาอาจจะไม่เห็นคุณค่าคุณ แต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าในอนาคตและวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีตุลไม่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย7ถ้วยเขากลับมาแอบมองแอบส่งเขาอยากกลับมาเขาพยายามกลับมาเรียกร้องความสนใจกลับมาต้องการคุณแต่คุณเลือกความรักแต่คุณเลือกหัวใจแต่คุณเลือกการเงินการงานเลือกบ้านเลือกชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนั่นเองครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาไพ่ใบสุดท้ายครับเป็นไพ่ของการแนะนำชาวราศีตุลกับคนที่คุณรักว่า Recovery ครับการรักษาการเยียวยาการค้นหาคำตอบ การพยายามรักษากันนั่นเองแล้วก็ค้นหาคำตอบของกันจริงๆนะครับว่ายังรักกันอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันแย่มากกว่าเดิมฉันไม่นี้หมายความว่าใครก็ตามที่อยู่ความรักที่มันดีและรักมากก็อยากให้อดทนอยากให้ส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้เพื่อรักษาหรือค้นหากันให้เจอแต่ใครรู้สึกเหมือนกับเจ็บมากกว่าความรักเจ็บมากกว่าสุขทุกข์มากกว่าสุข ก็ไม่ต้องไปหาคำตอบก็ไม่ต้องไปค้นหาอะไรอีกต่อไปมันหมดแล้วที่รักเธอนั่นเองครับขอบคุณชาวราศีตุลทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ